สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็น ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวง10เอาขอไปครับดวง9วันด้วยกันนะครับระยะดวงในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจากวันอาทิตย์นะครับดวง9วันนี้ในเรื่องของการงานก่อนนะครับจากการเปิดไพ่สำรับแรก9ใบนะครับว่าจากวันอาทิตย์นั้นการงานของท่านนั้นไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกล่าวอะไร กับชาววันอาทิตย์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับในเรื่องของการงานนะครับในช่วง9วัน นี้นะครับชาววันอาทิตย์นะครับ Nine of Cups นะครับ อัศวินถือถ้วยก็เป็นช่วงของที่ท่านเอาใจใส่ในเรื่องของการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่าน โปรดปรานงานที่ท่านรักที่ทุ่มเทเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจในทิศทางที่ ดูแล เป็นพิเศษในทิศทางที่ดีทำให้การงานนั้นเดินหน้าไปในทิศทางที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับตามลำดับขั้นตอนนะครับทุ่มเท ไม่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านนะครับบางคนนั้นก็มีโอกาสในเรื่องของการได้มีงานเข้ามานะครับงานที่สำหรับคนว่างงานนะครับอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีเข้ามากับงานที่ท่านพึงพอใจงานที่ท่านชอบ นะครับที่เข้ามาตอบรับในทิศทางที่ดี ไปใบต่อมานะครับ The Star นะครับความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงนะครับที่มีเข้ามาการได้ยอมรับในทิศทางที่ดีการปรับสมดุลให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับถ้าอะไรที่มันเป็น ชิ้นงานเป็นงานหรือหน้าที่ตำแหน่งของท่านอะไรที่มันดาวลงไป drop ลงไปนะครับก็จะกลับมาฟื้นฟูพัฒนาให้กลับมาเจิดจ้าในทิศทางที่ดี ต่อไปนั่นเองนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้แก้ไขนะครับ Nine of Wands เก้าไม้เท้านะครับ การไม่ย่อท้อนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาวนวนเวียนเวียนเข้ามาก็พร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะลุยนะครับแม้จะรู้สึกบาดเจ็บบ้างท้อบ้างก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะ แก้ไขสถานการณ์เหล่านั้นให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับ Two of Wands สองไม้เท้าอาจจะรอ ในเรื่องของการที่ผู้เข้ามาร่วมสนับสนุนในช่วง9วันนี้นะครับบางคนอาจจะ เสาะแสวงหาในเรื่องของ ลูกน้องบริวารใหม่เข้ามานะครับบางทีอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับที่จะ กลับมาให้ฟื้นฟูในทิศทางที่ดีนะครับบางคนที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของการ ปลดในเรื่องของลูกน้อง ออกไปบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับทำให้ในช่วงที่เศรษฐกิจบางทีไม่ค่อย เพียงพอกับรายได้ที่จะมาจ้างลูกน้องบริวารนะครับที่อาจจะมีการปลดตำแหน่งออกไปสำหรับบางคนนะครับก็อาจจะมีการ รอคอยหรือมีการคัดสรรในเรื่องของผู้ที่จะเข้ามาช่วยงานมาร่วมงานนะครับหรือบางคนก็อาจจะต้องการฟื้นฟู ในเรื่องของธุรกิจนะครับบางทีในเรื่องของเงินทุนอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนเดียวก็อาจจะมีการรอคอยในการที่ให้ผู้เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนสนับสนุนในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับ หรือบางท่านก็จะมีการ รอในเรื่องของการที่จะรุกคืบในการที่จะเดินหน้าจะมองทิศทางในเรื่องของการงานธุรกิจหาแนวทางนะครับในการที่จะรุกต่อ กับธุรกิจการงานของท่านในทิศทางที่ดีไปจะออกมานะครับ The Emperor นะครับ การ ความมั่นคงในการบริหารในทิศทางที่ดีนะครับความเป็น The Emperor บางคนก็ช่วงนี้ได้รับการพิจารณาในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับ เลื่อนยศอะไรก็ตามแต่ที่อาจจะมีเข้ามานะครับสู่ความเติบโตมั่นคงเป็นบริหารจัดการในทิศทางที่ดีเอาใจใส่ทุ่มเทนะครับบางคนก็มีการเดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยนะครับหรือมีการขยับขยายรอชาวต่างชาตินะครับเข้ามาหุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับที่ต้องการพลังสนับสนุนที่ดีนะครับที่จะเข้ามา support ในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับ และก็จะมีผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีผลตอบรับเข้ามาสนับสนุน ในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ความมั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับ Ten of Pentacles 10 เหรียญนะครับการจับตามอะไรในช่วงนี้จากวันอาทิตย์ก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับการเป็นนายหน้าค้าที่ดินค้าอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้นะครับบางคนก็อาจจะมีการ เข้าไปจับต้องกับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จะสู่ความเติบโต ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับจับตามอะไรในช่วงนี้ก็สำเร็จส่งผลรายได้รายรับก็มาให้เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง กับผลตอบรับผลตอบแทนที่เข้ามากับความสำเร็จนั่นเองนะครับ Page of วานนะครับหนึ่งไม้เท้าเด็กขอไปครับเด็กถือไม้เท้านะครับในเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามานั่นเองนะครับการมองทิศทางของความเติบโตกับแนวคิดใหม่ๆการพัฒนาต่อยอดอะไรที่มันเติบโตอยู่แล้วนะครับก็มีการพัฒนาต่อยอดให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองบางคนก็ที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีการ ได้รับโอกาสดีๆข่าวเข้ามานะครับในการที่จะได้มีงานทำนั่นเองอย่างที่กล่าวเหมือนตอนแรกนะครับที่ จะได้มีงานที่พึงพอใจที่ปรารถนาเข้ามานะครับในการที่จะเดินหน้ากับการมีงานทำที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับการนำเทคนิคอะไรใหม่ๆความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนะครับบางคนก็ได้ไปเรียนรู้อะไรเสริมเพิ่มเติมในช่วง9วันนี้นะครับมีการศึกษาทำความเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับเพื่อนำมาพัฒนาในเรื่องของการงานของท่านในตำแหน่งนะครับหรือในธุรกิจของท่าน เป็นการเรียนรู้อะไรเสริมเพิ่มเติมก็มาเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจที่จะให้ความเติบโตเพื่อที่จะนำมาเป็นแนวทางในการที่จะแก้ไขอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับที่ทำให้เป็นปัญหาที่ทำให้การเติบโตล่าช้านะครับก็นำเทคนิคใหม่ๆความรู้ใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมเพื่อที่จะฟื้นฟูอะไรที่มันด้อยลงไปที่มัน drop ลงไปนะครับเพื่อให้กลับมาเจิดจ้าเป็นประกายในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับไปสู่ของความมั่นคง นะครับไปใบที่8นะครับ Six of Cups 6ถ้วยนะครับบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการ บางคนก็กลับไปใช้ถิ่นฐานบ้านเกิดในเรื่องของการเดินทางนั่นเองนะครับที่อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้ไปสู่ที่พื้นที่ที่ท่านพึงพอใจที่ท่านชอบที่รักนะครับบางทีในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิม นะครับหรือที่เคยอยู่มาก่อนนะครับอาจจะหมดภาระหน้าที่ในเรื่องของการงานหรือธุรกิจในที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลับไปใช้ ชีวิตประกอบสัมมาอาชีพประกอบธุรกิจของท่านในถิ่นฐานบ้านเกิดหรือที่เคยอยู่มาก่อนนั่นเองการหวนกลับไปนะครับหรือบางคนอาจจะมีการนำผลงานที่เคยสร้างความสำเร็จที่จบไปแล้วนะครับนำมาสร้างกันใหม่นะครับรอหุ้นส่วนผู้สนับสนุนมาร่วมหุ้นลงทุนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะสร้างผลงานกันอีกครั้งหนึ่งให้เจิดฉายเจิดจรัสกันอีกครั้งหนึ่งที่จะสร้างผลประโยชน์ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นการนำผลงานเก่าๆที่ได้รับความสำเร็จนั้นมารีเทิร์นกันใหม่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะ เกิดขึ้น ให้กับชาว วันอาทิตย์ผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับไพ่แห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกกล่าวนะครับก็ท่านจะมีผู้ที่เป็นเข้าอย่างรอผู้สนับสนุนนั่นเองนะครับหรือผู้เข้ามาให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงว่าถ้าท่านทำงานความคิดเพียงคนเดียวนะครับอาจจะต้อง ระดมความคิดหรือหาผู้ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้เกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับบางทีการที่ทำงานเพียงคนเดียวความคิดเพียงคนเดียวบางทีนั้นอาจจะคิดอะไรไม่กว้างขวางเท่าที่ควรนะครับก็ทำให้ธุรกิจหรือการงานนั้นอาจจะเดินหน้าไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควรนั่นเองแต่ถ้ามีผู้ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับเข้ามาให้คำแนะนำช่วยมองถึงปัญหาและก็แก้ไข และก็ตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับก็จะได้รับการ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือความหมายหนึ่งนะครับช่วงนี้บางทีบางคนก็อาจจะไปให้ความรู้ให้ไปเป็นผู้ที่ปรึกษากับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับที่ไปช่วยเหลือเกื้อกูลกับผู้อื่นก็ได้นะครับสำหรับบางคนเพราะว่าท่านนั้นก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับในทิศทางที่ดีด้วยความเป็น The Emperor นะครับก็ เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์เปี่ยมไปด้วยความรู้ความเข้าใจในทิศทางที่ดีนะครับก็จะ ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับใครก็ได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะดึงหาที่ปรึกษาเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานของชาววันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นสู่ทิศทางของการงานที่ดีนะครับไม่มีไพ่เสียใดๆขึ้นมาให้กับชาว วันอาทิตย์นะครับในช่วง9วันนี้มีเพียงแต่ไพ่9ไม้เท้าเท่านั้นนะครับที่อาจจะต้องอดทนปักหลักยืนสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาที่มันวนเวียนเวียนที่ทำให้บางทีที่ผ่านมาทำให้การงานของท่านหรือธุรกิจของท่านนั้นมีการด้อยลงไปหรือ drop ลงไป down ลงไปนั่นเองนะครับก็อาจจะต้อง ใช้ความเปลี่ยนพยายามนะครับนำเทคนิคใหม่ๆความรู้ใหม่ๆพัฒนาศักยภาพของตัวเองก็มาเสริมเพิ่มเติมแล้วก็อาศัยในเรื่องของที่ปรึกษานะครับมาช่วยเสริมพลังในทิศทางที่ดีก็จะเกิดความมั่นคง ในทิศทางที่ดีที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับสู่ความเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาววันอาทิตย์นะครับกับ การงานธุรกิจของท่านที่ท่านดูแลด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่นะครับก็ดูแลทิศทางบริหารที่มีความสามารถที่ดีก็เติบโตสู่ความเป็น10เหรียญนะครับก็สำเร็จได้อย่างง่ายดายเกิดผลสำเร็จในทิศทาง ที่มั่นคงที่ดีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับชาววันอาทิตย์นะครับการเงินใน9วันนี้จะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะครับเมื่อการงานมั่นคงเดินหน้าในทิศทางสู่ความสำเร็จนะครับไปแรกในเรื่องของการเงินนะครับ Page of Pentacles ขอไปครับ Eight of Pentacles 1เหรียญนะครับก็ทิศทางการเงินที่ดีนะครับกับเงินก้อนโตๆที่จะมีเข้ามานะครับข่าวดีๆในเรื่องของการเงินเส้นทางใหม่ๆของการมีรายได้รายรับในที่ทางที่ดีที่มั่นคงนะครับทั้งเส้นทางของการมีโชคลาภจากโชคลาภลอยนะครับ แล้วก็เงินก้อนโตๆจากความสำเร็จของการงานนะครับบางทีก็มีโครงการใหม่ๆเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์นะครับกับการที่รับโครงการที่จะส่งผลกำไร ในที่คุ้มค่ามากมายนะครับกับเงินก้อนโตๆที่จะมีเข้ามานะครับเป็นการเงินที่ดีนะครับที่เข้ามาคล่องตัวให้กับ ชาววันอาทิตย์ในช่วง9วันนี้นะครับการที่จะมีโชคลาภลอยแล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของโครงการ ใหม่ๆที่เข้ามา กับผลรับกำไรในทิศทางที่ดีนะครับ Queen of Pentacles นะครับผู้ที่ยังอยู่บัลลังก์ของการเป็น ผู้ที่มี ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับการเงินการทองที่อุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีผลรายได้ผลรายรับตอบแทนกับความสำเร็จบริหารการงานที่เกิดความมั่นคง ผลเข้ามานะครับ ที่ให้เกิดขึ้นกับชาววันอาทิตย์นะครับเดทไปเดทนะครับ สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับบางคน ที่จะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ Five of Cups ถ้วยนะครับ ไพ่จะบอกอะไรกับไพ่เดทกับไพ่5ถ้วย ให้กับชาววันอาทิตย์ Ten Nine of Pentacles นั่นเองนะครับ สถานการณ์ของชาววันอาทิตย์บางท่านนะครับบางทีที่ผ่านมานั้นท่านจะพบกับความล้มเหลวในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับที่บางคนก็อาจจะได้ผลรายรับเข้ามาไม่คุ้มกับรายจ่ายนะครับที่จะ ตอบสนองให้เกิดความคล่องตัวที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ต่อไปนี้ก็สถานการณ์เหล่านั้นก็มีการจบสิ้นลง นะครับและก็สิ่งดีๆการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในทิศทางที่ดีที่จะเติมเต็มให้เกิด ความเป็น9เหรียญนะครับก็รายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามานะครับหรือ ในเชิงความหมายนะครับที่ในเรื่องของการงานที่ ไพ่ The Star ขึ้นมาแล้วก็การงานมัน drop ลงไปนะครับก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับที่ค่อนข้างจะ drop ลงไปด้วยนั่นเองเพราะเจอกับปัญหานะครับที่ผ่านมาก็ทำให้เส้นทางการเงินของ ชาววันอาทิตย์อาจจะ drop ลงไปด้วยนะครับแต่สถานการณ์เหล่านั้นกับความล้มเหลวที่ผลความสำเร็จไม่คุ้มค่าที่เกิดขึ้นนะครับก็จะจบสถานการณ์นั้นลงนะครับ และก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีการเงินที่เข้ามามากมายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สู่ความสำเร็จ การเงินที่จะเข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็น9เหรียญนะครับ จากการที่มีเงินจากไหนครับเงินจากเงินก้อนโตๆที่มีเข้ามานะครับบางทีโครงการ สำคัญอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับและก็กับการบริหารที่ท่านทุ่มเทมานะครับที่จะส่งผลตอบรับในเรื่องผลรายได้ผลประโยชน์ผลกำไรที่เข้ามาในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็มีจากเส้นสายการงานการเงินที่มีเข้ามานะครับและก็ เส้นทางของการได้รับ โชคลาภลอยที่มีเข้ามานั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเข้ามาสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้ท่านออกจากสถานการณ์ของความขาดแคลนในเรื่องของการเงินหรือการเงินที่ขาดความสภาพคล่องที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ชาววันอาทิตย์นะครับได้รับพลังในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับที่จะก้าวสู่ความมั่งมีสีสุขความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีในต่อไปนะครับ แต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของรายจ่ายช่วงนี้เม้นเงินจะมาเข้ามาคล่องตัวนะครับตั้งไพ่ออกมาในทิศทางของการเงินทั้ง3ใบ นะครับในทิศทางที่ดีทั้ง1เหรียญราชินีถือเหรียญและก็9เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ ที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินที่มีความคล่องตัวอุดมสมบูรณ์นะครับตั้งจากความสำเร็จของการงานหลายๆเส้นอาชีพนะครับของหลายท่านแล้วก็จากเงินโชคลาภที่มีเข้ามาบางคนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เมตตาใจดีอาจจะยื่นเงินเข้ามาช่วยเหลือค้ำจุนอุปถัมภ์ค้ำจุนได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นการดีๆแต่ระมัดระวัง <coughs> ที่ไพ่เด็ดขึ้นมาก็ระมัดระวังในการสูญเสียเงินนะครับถ้าไม่รอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใกล้ครวญอย่างรอบคอบนะครับก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนะครับเพื่อเซฟเงินของท่านให้อยู่ในสถานะของความปลอดภัยนะครับ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ การที่เจออะไรก็มาสร้างสถานการณ์นั้นให้ท่านต้องพบกับความผิดหวังในเรื่องการเงินได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้บริหารการเงินในทิศทางที่ดีให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับพบกับใครก็ตามนะครับอย่าไว้วางใจในเรื่องของการเงินนะครับให้ ไว้วางใจแต่ตนเองเป็นสำคัญนะครับผู้อื่นไม่ว่าจะใครก็ตามสนิทสนมแค่ไหนก็อย่าไป ไว้ใจในเรื่องของการเงินนะครับท่านก็จะมีความปลอดภัยนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามทิศทางของการเงินก็เป็นทิศทางที่ความคล่องตัวดีให้กับชาววันอาทิตย์ในช่วง9วันนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับว่า ความรักโดยพอประมาณนะครับของชาววันอาทิตย์ในช่วง9วันนี้จะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับ Eight of เป็น of Cups นะครับ1ถ้วยนะครับก็เป็นความรักดีๆที่มีเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์ในช่วง9วันนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาการออกจากสถานการณ์ที่ไม่เติมเต็ม8ถ้วยนะครับ Eight of Cups สถานการณ์อะไรที่ไม่เติมเต็มในความรักนะครับก็จะก้าวออกจากสถานการณ์เหล่านั้นบางคนบางท่านนะครับที่คบกัน อาจจะเติมเต็มในเรื่องของความรักกันไม่ได้ที่ผ่านมานะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการปล่อยวางกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อปล่อยโอกาสให้กับแต่ละฝ่ายนั้นไปพบกับความรักที่ดีๆนั่นเองนะครับเรียกว่าจะรื้อจะรั้งกันก็ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับถ้าคบกันไปแล้วไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มในเรื่องของความสุขความสัมพันธ์ให้ก็อาจจะจำเป็นจะต้องปล่อยวางนะครับชาววันอาทิตย์อาจจะปล่อยให้แต่ละฝ่ายนั้นไปพบรักที่ดีๆนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของ คนที่เป็นคู่จริงๆนะครับคนรักจริงๆแท้จริงที่อาจจะมีการรอคอยกันอยู่แต่ละฝ่ายนั่นเองนะครับก็จะจำเป็นต้องปล่อยวางโมบออกจากสถานการณ์นั้น นั่นเองนะครับและไพ่ต่อมา10ไม้เท้านะครับ Ten of Wands บางคนก็อาจจะยุ่งอยู่กับภาระหน้าที่การงานนะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งได้เช่นกันที่ทำให้มีการปล่อยวางกันเกิดขึ้นบางคนก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากในเรื่องของภาระรายจ่ายอะไรที่รออยู่นะครับต้องทุ่มเทในเรื่องของการงานก็อาจจะไม่ค่อยมาดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เติมเต็มนั่นเองนะครับบางคนบางฝ่ายนั้นก็ปรารถนาอยากจะให้ดูแลในเรื่องของความรักอย่างสม่ำเสมอ นะครับแต่บางทีบางคนก็ไม่มีในเรื่องของเวลามาดูแลในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับก็ไปทุ่มเทในเรื่องของการงานหาเงินกับภาระที่รับผิดชอบอยู่ก็เลยไม่มีเวลามาเติมเต็มในเรื่องของความรักให้เกิดขึ้นนะครับบางทีก็ลากมาพอสมควรนะครับกับการที่คบกันอะไรกันนะครับก็จำเป็นจะต้องปล่อยวางกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพื่อให้ไป หาความรักที่ดีๆให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นไปเจอรักที่เขาปรารถนาที่คู่ควรเหมาะสมกว่านะครับก็ยอมเสียสละนั่นเองนะครับแล้วก็เดอะมูนนะครับความวิตกกังวลสถานการณ์ของความคิดมากนะครับในเรื่องของ สถานการณ์ของความรักของบางคนนะครับคนคบหรือคนมีคู่นะครับบางทีสถานการณ์ของการ คิดมากอะไรก็มาเกี่ยวข้องด้วยความหวาดระแวงกังวลไม่แน่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ทำให้คิดไปต่างๆนานานั่นเองนะครับที่อาจจะสร้างสถานการณ์ให้ต้องการให้มีการอ่านหลังให้กันหรือมีการปล่อยวางกันขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามถ้า move on ออกจากกันก็จะไปสู่รักที่ดีๆต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับเพราะบางทีถ้าคบกันไม่ใช่คู่กัน ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสต่อกันนะครับเมื่อถึงเวลามันก็ต้องมีการ ออกจากสถานการณ์ของการคบกันนะครับเพราะว่า คบกันไปแล้วไม่ตอบโจทย์มีแต่เรื่องของความกังวลวิตกสร้างความหงุดหงิดสร้างความขุ่นข้องหมองใจให้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับก็ตอบสนองกันไม่ให้ก็จำเป็นต้องปล่อยวางในเรื่องสถานการณ์ของการคบหรือคนมี คู่ก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วง9วันนี้นะครับและก็บางคนก็รักสันโดษในช่วงนี้นะครับรักความวิเวกวังเวงความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็จะทำให้ สถานการณ์ของการดำเนินชีวิตกับความเป็นโสดนั้นก็ยังเดินต่อไปนะครับที่ยังไม่พบหรือบางคนก็ไม่ได้พบปะผู้คน มากมายสักเท่าไหร่นะครับ ที่ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดยังไม่เกิดขึ้นสำหรับบางคนนะครับหรือที่ความหมายหนึ่งนะครับ ถ้าไพ่นี้ขึ้นมาในไพ่เก่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ The Hermit นะครับอาจจะขึ้นมาเตือนมาแนะนำนะครับถ้าอยากจะให้ความรักของบางคนนะครับที่บางทีคู่รักหรือคนคบถ้าไม่พึงปรารถนาในเรื่องของการที่จะให้มีการปล่อยวางกันเกิดขึ้น นะครับสถานการณ์เหล่านี้อาจจะมาด้วยเรื่องความ คิดกังวลมากเกินไปหรือในเรื่องของการ มีภาระหน้าที่รับผิดชอบมากเกินไปแล้วอาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะทำให้เกินปล่อยวางกันเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เติมเต็มนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ปรารถนานะครับถ้ายังรักต่อกันนะครับถ้า เป็นคู่บุญคู่บารมีกันก็จะมีการกลับมาดูแลในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับเรียกว่านำหลักธรรมะเข้ามาปกครองมาดูแลนะครับมาความสงบใจแล้วก็มาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กันเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินไปในทิศทางที่มีความสุขนะครับก็คือให้มอบความรู้สึกดีๆให้กันนั่นเองก็นำ ในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นเข้ามานะครับ ดูแลบริหารในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะครับอาจจะนำหลักปฏิบัติในปัจจุบัน ที่มันมีหลายๆอย่างที่สร้างความวังเวสร้างความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นนะครับความกังวลไม่แน่ใจนั่นเองเพราะฉะนั้นก็นำหลักของ ทั้งหลักธรรมะหลักศีลห้านะครับมาดูแลในเรื่องของการบริหารการความรักให้เดินไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ หลักธรรมห้านะครับก็คือมีความเมตตากรุณาปราณีเข้าหากันนะครับแล้วก็มี การใช้ชีวิตด้วยการ ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในเรื่องของ การสังวรนะครับก็คือรู้จักในเรื่องของ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็การมีสัจจะวาจาในทิศทางที่ดีแล้วก็มีสติสัมปชัญญะใน ทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้เรามีสติในการที่จะมาดูแลความรักนั่นเองนะครับ บางคน ไปทุ่มเทจนการงานจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่มีมาใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองก็ทำให้เกิดความระหวาดระแวงนะครับบางคนก็ไม่เกิดความเชื่อใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายึดถือในเรื่องของสัจจะนะครับก็จะทำให้เราไม่มีความหวาดระแวงนั่นเองเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้เราไม่หวาดระแวงให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์รู้จักสงบสติอารมณ์ควบคุมให้อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องนั่นเองแล้วก็มอบความรู้สึกที่ดีให้กันเข้าหากันก็จะทำให้การคบกันและก็การใช้ชีวิตคู่กันนั้นก็จะเปลี่ยนไป ด้วยความสุขนะครับจะไม่มีสถานการณ์ของการหันหลังให้กันนะครับการที่มีงานภาระหน้าที่มากเกินไปก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่เมื่อมีคู่มีคนคบเราก็ต้อง จัดสรรนะครับเรื่องของเวลา ในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ให้ออกคลายจากสถานการณ์ของความวิตกกังวลนั่นเองนะครับไม่ปล่อยให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาอยู่ในสถานการณ์ของความวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองไม่มีความหวาดระแวงนั่นเองนะครับก็คือการดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับในทุกๆวันเติมความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับคำพูดคำจาอะไรที่สร้างความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับก็ดูแลทั้งทางโลกทางธรรมปกครองในความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าไปอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับก็จะทำให้คู่รัก และก็คนคบกันก็มีความสุขนะครับส่วนในเรื่องของคนโสดนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับบางคนก็มีโอกาสในการที่จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่มีจากเส้นสายการงานนะครับที่ดึงเข้ามานะครับอาจจะมาพบมาเจอกันแล้วก็พบเจอกันก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์ก็จะเป็นรักที่ดีๆที่จะเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคนที่ไม่ค่อยพบปะผู้คนมากสักเท่าไหร่นะครับหรือรักวิเวกบังเบงนะครับก็ยังไม่พบรักนั่นเองของคนโสดนะครับหรือคนที่ทุ่มเทอยู่กับการทำงานเพื่อภาระหน้าที่นะครับก็ยังไม่ใฝ่หาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ บางคนก็จะเคยอยู่ในสถานการณ์ของความผิดหวังมาด้วยเช่นกันนะครับอาจจะหวาดระแวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็เลยไม่เปิดโอกาสให้รักใหม่เข้ามานั่นเองก็อยู่กับความหวาดกลัวในความรักความสัมพันธ์นะครับนี่ก็คือทั้งหมดนี้ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยพอประมาณนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดวง9วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่29พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่7ธันวาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ